ชื่อหลอดค่ะมาสมัครงานที่นี่ค่ะ
อย่าแม้แต่จะคิดอย่าแม้แต่จะคิด
จะกัดนะเนี่ย
อย่าแม้แต่จะคิดอย่าแม้แต่จะคิด
เดี๋ยว
ถ้าตราบใดก็ยังอยู่บ้านหลังนี้อยู่นะ
คุณ
อย่าเลย
พวกนี้ติดมุ้งลวดลูก เอาลูกเอาอยู่นี่มันก็ต้องมีกิจการงานให้ทำลูกเอ้ย
หนูทำได้หมดค่ะ
นะ บ้านแม่นี่ทำโรงงานบะหมี่ลูก
แต่หนูอาจจะไม่รู้จักภาษาสอนหนูหน่อยนะคะ
เอาลูกเดี๋ยวต้องทำบะ
สอนมารยาท
หมี่ลูกเอ้ย
บ้านหลังเนี้ยชอบกินบะหมี่โหน่งชาชาชา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ลูกใช่ใช่
ค่อยๆเดี๋ยวจูงดิอีหลอดจูงยิงแม่เร็วเร็ว
ไอ้ลูกต้องทำ
ไป
ไป
เรีย
บะหมี่ลูกนะ
น
มันต้องทำบะหมี่ลูก มันต้นตระกูลของแม่เนี่ยก็คือปู่โหน่งเขาทำเอาไว้สร้างเอาไว้ลูก
ค่ะค่ะ
นะเมื่อหลายร้อยปีลูกเอ้ย
เองดูสูตรเลยเองไอ้หลอด
จำสูตรลูกหมูแดงก็ต้องหมักเองลูก
ค่ะ
ทำอะไรต้องทำให้ถึงเครื่องทำต้องให้อร่อยทำให้อร่อยก็ต้องปิดไปเหมือนโรงลาบยโสธรลูกเอ้ย
ยุง
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวยังไงผมไปเตรียมน้ำเตรียมท่าผลไม้ไว้ทุกฝั่งนู้น
เดี๋ยวเตรียมไป
ไปลูกไป
เดี๋ยวไป
ไปกันนะเอ้ยอีหลอด
ค่ะ
ดูหญิงแม่
ดูแล
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะไปเดี๋ยวผมไปเตรียมไว้ก่อนนะ
ไว้
ค่ะค่ะ
โอเคครับไปไอ้บอยไป
อีหลอดใช่ไหมลูก
ชื่ออีหลอดค่ะ
มาลูกมานั่งนี่ลูกมานั่งกินนี่ เอางี้
อยู่กับคุณยายแล้วหนูมีความสุขมากเลยค่ะ
เดี๋ยวยายจะขึ้นไปนอนพักก่อนนะให้เด็กมันนวดสักแป๊บนึงแล้วก็อยู่นี่ก็อย่าเกะกะอย่าซนอะไรนะเอากินตามสบายลูกไปก่อนนะลูกนะ
ค่ะ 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 ใครจะกินก็กินฉันไม่กิน ได้ข่าวว่าคุณยายลูกชายล้อหล่อ แผนการครั้งนี้ เจ้าทั้งลูกชาย เจ้าทั้งบ้านเอาทั้งสมบัติฉันนานมากแล้วค่ะ
แสดงว่าคุณรักผมมาก
คุณคะ
ครับ
คุณลองถอยไปอีกนิดนึงสิคะ
ถอยออกไปเหรอฮะ
ถอยออกไปค่ะ อีกค่ะ คุณนั่งทับหัวใจฉันอยู่
คุณครับ
ค่ะ
คุณมีต้มหู มีสร้อยคอ มีชุดที่สวยงาม ครบไหมครับ
ก็ครบค่ะ
ครบแล้วอย่าเลิกนะครับ
คุณคะ เหมือนฉันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
คุณเป็นอะไรครับ
เหมือนฉันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งคุณอย่าเข้าไปใกล้ค่ะอย่าเข้ามาอีกค่ะ
คุณครับคุณเป็นอะไรอ่ะ
เราต้องใช้หัวใจร่วมกันค่ะ
แล้วจะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดผมจะมีอะไรกับคุณ ผมขอโทษครับ คุณผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผิดไปผมขอโทษ
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะคะ
I'm sorry I am late I am you talk about you try to top battle
No no everybody yeah yes
No ไม่ I love you I want you I need you I <laughs> ผมรักคุณครับ คุณเป็นของผมได้ไหม
ค่ะ
โอ้ย
ฉันขอบคุณคุณมากที่ ไม่ผิดหวังที่ฉันรักคุณ ได้ทุกอย่างแล้วตามต้องการผู้ชายบ้านสมบัติต้องเป็นของฉัน
พอเวลาหมอจะมาตรวจสุขภาพประจำปีละงอแงเลยคุณหญิงแม่เนี่ย
อืม
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่ง
รอแป๊บหนึ่งนะวันนี้คงตรวจไม่นานหรอกนะไม่เจ็บไม่มีฉีดยาหรอกวันนี้
หญิงแม่ก็กินอะไรอ่ะ
ไม่ได้กิน <laughs> ไอ้ฟันปลอม ฟันปลอมไง เอารอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหมอมา
เดี๋ยว
คนใช้มันเนี่ยลูก
ไอ้อำไง
มึงไม่นั่งล่างอ่ะ
อ๋อ
ตีเสมอแม่ซะแล้วเลยเว้ย
ไอ้อำเดี๋ยวหมอมานะหมอมานั่งก่อนแป๊บเดียว เชิญเลยครับ โอ้นี่หมออะไรครับเป็นชื่ออะไรฮะชื่อเล่นชื่อหมอ
ครับผม
ชื่อจริงเหรอครับ
ก็หมอครับ
โทษนะครับจบอะไรมาเนี่ย
จบหมอครับ
หมอจบที่ไหนครับ
จุครับผม
จุฬา
จุอย่าพูดไป เกือบไม่ทัน
เอ๊ะนั่นสายตาปะเนี่ย
สายตาครับผม
สายตานี่สั้นเท่าไหร่ครับ
นี่ยาวครับผม
โอ้ยาวอ่ะยาวเท่าไหร่ครับ
ยาว ประมาณ4 กิโลฮะ
อ๋อถ้ากิโลที่5นะมองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นแล้วครับผม
โอ้นี่สายตายาวเดี๋ยวไงผมขอไปเอาน้ำกับอาหารว่างมาให้คุณหมอเดี๋ยวก็รับตรวจสุขภาพก็ตามอัธยาศัยนะครับมีเรียกใช้ผมตะโกนด้วยนะครับผมชื่ออ่ำนะครับ
ครับ ครับผม อ่ำนะ
ครับผม
อ่ำครับผม
ชื่อเล่นชื่ออ่ำครับผม
เอ้าแล้วชื่อจริงอะ
อ่ำครับ
คล้องกับหมอเลย
ชื่อ
ผมไปก่อนนะครับ
ครับผม
ไม่ได้เรียกผมนะครับผมอยู่ข้างหลังบ้านเอง
ทำอะไรหลังบ้านครับเนี่ย
ก็ไปทำนู่นทำนี่
นี่
ทำความสะอาด
จัดสงจัดสวนจัดอะไรมั่งครับ
หน้าบ้านนี่ญาติเตียแล้วนี่คุณเล็มเหรอครับเนี่ย
อะไร
ผมใช้คำว่าเล็ม
ไม่ใช่เล็มครับผมเป็นคนตัดเองครับผม
โอ้เหรอ
ตัดไปสมัยนี้ไปตัดใบพัดเหล็กไม่ได้นะครับอันตราย
ต้องไปพัดไอ้
มันไปโดนหินแล้วโดนตาบอดเลยครับอันนี้เป็นทักษะความรู้นะครับ
ต้องเอ็นครับ
เป็นพัดเอ็น
เป็นเอ็นเป็นเอ็นบางคนไปใช้เหล็กตัดไปโดนหินปั๊บโดนตาบอดนะครับข้างบ้านผมนะ
ไอ้เรื่องนี้กูต้องรู้ไหมเนี่ย ผมต้องรู้ด้วยใช่ไหมขอดีๆครับเป็นวิทยาทาน
ผมเล่า ให้ วิทยาทานครับข้างบ้านผมมีคนนึงตัดใบพัดเหล็กนี่แหละ
โอ้อันตราย
เออใช่
ไม่คุยต่อ
อาม
ครับผมครับ
มันอันตรายยังไงอะบอกสิ
ต้องใช้ใบพัดเอ็นครับเวลาตัด
ผมรู้แล้ว
หญ้าถึงใบพัดเอ็นมันถึงไม่อันตรายเอ็นมันจะเบาๆไงมันตัดมันก็ตัดคมแต่ว่าถ้าตัดใบพัดเหล็กเนี่ยมันจะตาบอดมันจะแบบโดนหินไง
นี่คุณแล้วบอกคนข้างบ้านคุณใช่ไหม
คนข้างบ้านผมเนี่ย
เมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้นี่เองคนข้างบ้านเนี่ย ข้างซอย
ตัดใบพัดเหล็ก
ใบพัดเหล็กไงพอตัดโอ้ อะไรเรียกผมนะครับ
ครับผม
เสื้อผ้าเนี่ยเอาไปเก็บคนแขวนไว้ก่อนไหมฮะ
ดีๆครับผม
ครับเอาไว้ที่นี่แหละครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจผู้หญิงหน่อยนะครับ
โอ้ ทำแผลก่อน
อย่างนี้นะครับเนี่ย
ครับ
อมไม่ใต้ลิ้น
ไม่มีอันใหม่อะลูก
อม
แล้วบ้านช่องอยู่ไหนอะเราอะฮะลูก
บางบัวทองครับ
แล้วจำบ้านไม่ได้ลูกเนี่ยเขาไม่ได้เข้าบ้านเข้าช่องแล้วนะเราอะ เข้าหรือเปล่าลูก
เข้าครับ
ดีนะลูกเข้าบ้านลูกนะ ปัญหามีไว้อ้าวเดี๋ยว มึงจะฉีดน้ำเกลือใส่นี่เหรอ จะบ้าหรือไงลูกเอ้ย เขาฉีดใส่แขนลูกเอ้ยนี่ก็ได้นี่ก็ได้ลูก
กว่ามันจะเดินทางไปเนี่ยมันไกล รัดเลยนี่รัดเลย นี่รู้สึกไหมเนี่ย
ไม่รู้สึกเลยลูกเอ้ยโอ้ย270จ้ะ
รู้ไหม
รู้สึก รู้สึกแค่ อยากแก้อะไรลูก ฮะ
อันนี้ยารักษาดวงตาให้ตาสดใสเจ็บนิดนึงฉีดเข้าตา
หมดเลยลูกนะ หายใจไม่ค่อยคล่องตัวลูกเอ้ย
ไม่ได้หรอก กระดูกแม่กระดูกกระเดี่ยวไม่ดี
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ พูดเหนียว
หน่อยเดียวเดียวพอ
โอ้หน่อยนึงก็เหนียวลูก
เออพอนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันเหนียว
นิดเดียวพอ
โอ้เชื่อแม่ลูกเอ้ย
เหนียวเหนียวเหนียว
ก็ตรงอื่นก็มี
โอ้ยเลือดแม่ดีจริงๆ
กูรู้จะขอร้องมึงไงแล้ว แม่จะตายอยู่แล้วอะแม่น่ะอยากอุ้มหลานลูกมีลูกคนเดียวลูกมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเกาะแกะเกาะแกะกับเขาลูกนะแม่ก็เห็นด้วยลูกแม่จะตายอยู่แล้วอะ
ปล่อยก็เฮ้ยเราอายุมากแล้ว
โอ้โหนี่200 กว่าปีอะลูก
หญิงแม่เจ้าค่ะ
เอา
หญิงแม่ไปโดนรถชนมาเหรอเจ้าคะ
มานั่งกับแม่ลูกมา
โอ๊ย ไม่ดีแล้วค่ะหญิงแม่
เอ้ย
ทองหยิบมณีสีสะอาดราชบูรณะสวัสดีเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
หายหน้าหายตาไปนานลูกเอ้ย
มาทุกวันเลยนะเจ้าค่ะ
แสดงว่าแม่จำไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรค่ะหญิงแม่ค่ะ
มีโทรศัพท์มือถือไหมลูก
มีเจ้าค่ะหญิงแม่
โทรแจ้งตำรวจให้แม่ อย่าเพิ่งไปไหนนะ
อ๋อครับครับ
เอ๊ะแล้ววันนี้ซื้ออะไรมาให้แม่กินแล้วลูก
คุณแม่ลองดูค่ะ
อะไรลูกฮะ
กินเลยค่ะ
มันเยวใส่ผมนี่ลูก
ใช่ค่ะ
อ้าว <laughs> ให้แม่กินลูก
ค่ะ
มึงจะฆ่าแม่เหรอ
รุ่นนี้ใช้กินก็ได้ใช้ทาก็ได้ค่ะ
โอ้ ให้มันซึมเข้าผิวหนัง
ค่ะ คุณหมอเช็คอะไรคะ
เริ่มรู้สึกครับเนี่ย
อะไรอ่ะฮะลูก โอ้ย แม่บอกว่าแม่แก่แล้วลูกเราจะไปรู้สึกอะไรลูกเอ้ย
คะ
สูงไปไหมลูก
รู้สึก
แล้วหนัก หนัก
แตกจริงแน่เลย
คุณแม่ค่ะพูดถึงคุณชายแล้วหญิงรู้สึกละอายเหลือเกินนะคะ
มีอะไรลูกนะ
มันจะดีเหรอคะการที่หญิงเป็นผู้หญิงแล้วก็มาบ้านผู้ชายทุกวัน
ใหญ่ก็พูดถึงเองตลอดเวลาลูก
คุณใหญ่พูดถึงเหรอคะ
พูดถึงลูกนะเดี๋ยวนั่งรอลูกเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็คงมาลูกแล้วก็จะได้เป็นฝั่งเป็นฝา
คุณแม่จะเอาเก็บเหรอเจ้าคะ
คุณแม่ก็เห็นมันเกะกะก็ว่าจะวางเก็บให้เขา
อ๋อค่ะ คุณแม่คะคือว่าวันนี้ หญิง เตรียมมาค่ะ
อะไรอะลูกฮะ
ที่คุณแม่บอกให้เอาใบทะเบียนสมรสมาจดนะคะ
เอ้า
แต่ว่ามันจะดีเหรอเจ้าคะเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ตายแล้วลูกเอ้ยนี่ลูกยังไม่เซ็นกันอีกหรือนี่ฮะ
หญิงพร้อมแล้วเจ้าค่ะแต่ว่าคุณชาย
เซ็นเซ็น เซ็นลูกเซ็นเซ็นไปก่อน เรื่องชายใหญ่เดี๋ยวแม่จัดการเองลูก ใหญ่ลูกมานั่งนี่ลูกมา
สวัสดีค่ะคุณ
หลอดค่ะ
มาลูกมานั่งตรงนี้ลูก
หลอด
หลอดเป็นคนใช้ที่นี่อะค่ะ
โอ้คุณหลอดสวัสดีค่ะคุณหลอด
หลอด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
หลอดมานั่งนี่ก็ได้มานั่งใกล้ๆฉันมา
ไม่ได้ลูกใหญ่
ทองหยิบค่ะ
คนใช้จะมานั่งเสมอเจ้านายได้ไงลูกเอ้ย
คุณชายเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ดีลูก จับมือจับไม้น้องที่ลูก
น่าเกลียดนะคะหญิงแม่อย่าเลยค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วคุณย่า แหมคุณย่าครับ
มันไม่ดีอะค่ะ
อย่ามีอะไรจะบอกกับลูกนะ
เรื่องอะไรครับคุณย่า
ก็เรื่องที่จะแต่งงานกันไงลูกเอ้ย
โอ้ยแต่งไม่ได้หรอกคุณย่าคะ
มันต้องแต่งได้สิลูก
มันต้องดูเลิกใช่ไหมคะคุณหลอด
มันยังไม่ถึงเวลาคุณย่าคะไม่ถึงเวลาคุมถุงชนไม่ดีนะคุณย่า
เอ๊ะ
คือผมแต่งไม่ได้แล้วครับคุณย่า
มันแต่งไม่ได้ได้ยังไงล่ะลูก
ยังไม่ต้องแต่งนะคุณชายพอดีหญิงแม่บอกให้จดทะเบียนไปก่อนนะคะ
จก อะไร
โอ้ คุณย่าแป๊บนึงตาเดี๋ยวแป๊บนึงคุณย่าเป็นต้อง
เจ็บตาเหรอเจ้าคะ
เงินเหรอคะคุณย่า
มารักษาแล้วมาแต่งหน้าศพเนี่ย
ครับผมต้องดูแลครับ
คือ
เซ็นทะลุกใหญ่เอ้ย
ผมจะบอกคุณหญิงย่าว่าจริงๆอะผ
ก่อนที่ย่าจะตาย
คุณหญิงย่าคะ
มมีคนรักแล้วครับ
ฮะ
ผมมีคนรักแล้วคุณหญิงย่า
คุณชายไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะเซ็นเลยดีกว่าไปพูดงั้นหญิงอายค่ะ
เองว่าไงนะลูกนะ
ผมมีคนที่รักอยู่แล้วครับ
เองไม่
คุณหญิงย่าคุณหมอคุณหมอ คุณหมอ คุณย่าคุณย่าเป็นไรคุณย่า
จะช่วย
คุณหมอช่วยด้วยคุณหมอ
จะ
หมอ คุณย่าครับผมยอมแล้วครับ ผมจะเซ็นให้ฮะคุณย่า
เซ็นซะลูก เซ็นซะ เซ็นเพื่อความสบายใจของย่าลูก
นี่ครับที่สิ่งที่คุณอยากได้คุณเอาไปครับ
เซ็นหรือยังลูกฮะลูกหญิง
เซ็นแล้ว
อุ้ยทำไมเสียงเปลี่ยนแบบนั้นนะคะ
เซ็นแล้ว
ทำไมคุณพูดกับคุณย่าอย่างนั้นนะครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูกเสียงนะลูกฮะ
ทำไมอ่ะทำไมเป็นเสียงนี้ไม่ได้อ่ะนี่นับวันตายได้เลยเราอะจองศาลาได้เลย
เดี๋ยว นี่คุณหญิง
ฮะ
อย่ามัวชักช้าล่ำไรอีรอดมานี่
ฉันร้อย
อ๋อ
ขอน้ำสักหนึ่งแก้วสิเอาเย็นๆหน่อย
หลอดไม่ต้องไป
เอ้า
หลอดคือคนของผมคนของที่นี่
และฉันเป็นใคร
คุณไม่รู้
ฉันเป็นผู้หญิงของบ้านนี้
เฮ้ยนี่แม่ยังไม่ตาย
หุบปาก
คุณย่าดูสิครับเขาทำแบบนี้เขาลุกลานพวกเรานะครับ
แต่มันไม่ถูกต้องนะคุณย่า
ลูกหญิง
คุณย่า
คุณย่าแก่แล้วคุณย่าอยู่เฉยๆดีกว่านั่งลง
คุณย่าเป็นอะไรแล้วครับคุณย่าเป็นอะไรอีกแล้วคุณย่าคุณย่าคุณย่า คุณ
คุณย่า
หมอคุณหมอครับคุณหมอ คุณย่าไม่ไหวแล้วครับคุณหมอ
คุณย่า คุณย่า
คุณหมอ
คุณย่าคะ คุณย่า คุณหญิงนั่นแหละคุณหญิงทำให้คุณย่าเป็นแบบนี้
ฉันไม่ได้ทำ คุณชายบอกมาคุณชายจะเลือกใคร
ฉันเลือกหลอด
เป็นไง
หลอดคือเมียของฉัน
เย้เย้
คุณชายเรามีทะเบียนสมรสกัน
มันก็แค่กระดาษไม่ใช่ความรักผมรักเขาไม่ใช่รักคุณ
มันไม่ใช่ ใช่
เราเป็นเมีย
เย้เย้
คุณชายขอโทษนะ
ระวัง คุณหญิงอย่า
โอ้ย
คุณหญิง
คุณชายครับ เขามาเก็บค่าเครื่องดูดฝุ่นครับ
โอ้ตีนตายแล้ว ลงไปก่อนเดี๋ยว นี่กำลังหน้าสิวหน้าขวานเนี่ย
อ๋อได้
สวีทไปก่อน
บอกเขาก่อนบอกเขาก่อน
คุณหญิงแม่ครับ จะเอาลงจำปาหรือลงไม้สักครับ
โอ้
ยังไม่ตายคุณก็
ยังไม่ตายค่ะไอแล้วค่ะ
คุณหญิงคุณย่า คุณย่า
ใหญ่ลูก
ครับคุณย่า
มาหาย่าสิลูกเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำเนี่ยก็เพราะพวกเองลูก โอ้ย
เดี๋ยว
มันไม่ดูอันไหนขัดอันไหนไม่ขัด
อันนี้มันงานเกษตรแฟร์เหรอ
ฟังให้ดีนะลูกนะ เอง จะยังไงก็แล้วแต่ก่อนที่แม่จะตายเนี่ยเองต้องอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้
ไป แม่ ไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้อ่ะ
คุณ
กูก็ไม่อยากเห็นหน้า
เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
โอ้
ต้องไปเข้าโรงพยาบาลครับผม
คุณหมอรีบเหรอเจ้าคะ
พูดเหมือนคุณหมอจะมาอีก
ก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละครับ
โอ้ยังไงดูแม่รักษาแม่ให้หายลูกนะ
เดี๋ยวมึงจะให้มันมาอีกเหรอ
อีดอดแกไม่สมควรอยู่บ้านหลังนี้
ไล่
ฉันไปแน่
แต่
ฉันไปก็ได้
ไม่นะ
ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะ
ไปเลย
รอด
ไป
รอด คุณไปไม่ได้นะ
สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร ฉันไม่ยอมให้ลูกฉันเป็นกำพร้าหรอก เจอกัน ฉันจะต้องได้ทุกอย่างเดี๋ยวฉันจะกลับมาทวงทุกอย่างเป็นของฉัน
ได้ไปด้วย ขโมยไป เฮ้ยมาก้มหลังฉันเหยียบขึ้นหน่อย
มึงก็ใช้บันได
ใช้บันไดขึ้นก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาไป
เราจะขโมยบันไดมันไป
ใช่แต่ต้องขึ้นไปก่อน
ก็ถูกต้องไง ก้ม แล้วเดี๋ยวกูเหยียบหลังมึงขึ้นไป
แล้วมึงจะมีบันไดทำไมเนี่ย
กูจะลักบันไดเขา
ก็รู้แล้วก็ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวมึงค่อยเอาไป
เอาขึ้นไปก่อนกูไม่ลักกันดิ เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้พังไม่ได้
เฮ้ย
มึงจะเอาไปไหน
กูจะขโมยไป
กูยังไม่ได้ขึ้นเลย
เอาแล้วมึงขึ้นมาแล้วใครส่งบันไดให้กูอ่ะ
ก็เดี๋ยวเขาหยิบบันไดขึ้นไป
มันหยิบไม่ถึง
ก็เดี๋ยวให้เขาส่งก็ได้
เอางี้ ส่งบันไดไปกูก่อนแล้วมึงขึ้นตามมา เอา ขึ้นมาสิ
แล้วกูจะขึ้นยังไงเรา
เรื่องของมึงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาถังมาด้วย เอาให้มันลือโลกไปเลย
เนี่ย ถ้ากูล่วงไปมึงต้องเป็นตาบาปตลอดชีวิต
ทำไมอ่ะ
ก็นี่มันอันตราย ขึ้นไม่ได้ไม่ได้
ไปพี่เดี๋ยว ไปเจอกันที่นู่นเลยพี่เดี๋ยวผมตามไป
ไปเร็ว
ไป
เร็ว